การท่องเที่ยวในแบบ New Normal นะครับเจลแอลกอฮอล์รวมถึงการผ่านจุดคัดกรองก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ การท่องเที่ยวแบบ New Normal นะครับ อย่าลืมพกพาสิ่งที่จะช่วยคุณนั้นรักษาความสะอาดของตัวเองได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ Social Distancing หรือการรักษาระยะห่างทางสังคมก็สำคัญนะครับ ไปท่องเที่ยวที่ไหนผู้คนพลุกพล่านนะครับ รักษาระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะครับ สำหรับสายมูที่นี่นะฮะวัดเจดีย์ไอ้ไข่เป็นสถานที่ที่มีผู้คนหลากหลายจากหลายทิศ จากทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับ ดังนั้นสถานที่ที่มีผู้คน รวมกันเยอะๆนะครับ เราก็จะต้องมีการป้องกันตัวเองกันมากขึ้นนะครับ สำหรับการใส่หน้ากากนะครับ นอกจากจะช่วยป้องกันเชื้อโรคแล้วนะครับ เวลาที่เขาจุดประทัดก็จะได้ช่วยปกป้องการสูดกลิ่นของพวก กำมะถันดินปืนพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ สำหรับตอนจุดประทัดนะครับ ถ้ามีท่านใดที่สนใจจะรอดูรอชมการจุดประทัดแล้วก็แนะนำว่าให้นำสำลีนะครับ หรือว่าที่อุดหูมาใส่ไว้ทั้งสองข้างด้วย เพื่อจะได้ปกป้องหูของคุณด้วยนะครับ ปกป้องจากเสียงอันดังนะครับ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ขอให้โควิดคลี่คลายหายไปไวๆนะครับ เราจะได้เที่ยวกันแบบเมื่อก่อนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดประเทศรับชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยท่องเที่ยวไทยให้มีเงินหมุนเวียนกันในประเทศของเรามากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ